คลิปนี้ยังอยู่กับงานขุดลูกรังนะครับ ขุดลูกรังไปทำถนน เด็กก้า36ครับ อีซูซูครับผม มาดูเขาจะเข้าคันไหน อันนี้แต่งเต็มครับ โอ้ยเนาะ อ้าวถอยเข้านี่ครับ ทีมงานหัวเดียวครับ ตามมาอีก2คัน ครบคู่พอดี ครบคู่กับแบ็คโฮพอดีเลยนะครับ 3x3 SXZ ครับ360หรือสุเดก้า โอ้คนหลายคนหลาย ตีโค้งมาครับ มาดูอีกคันหนึ่งครับ แต่นี้ก็แต่งจัดนะครับนี่ มีกระจกนาซาเต็มเลย ปึ๊บ เขาอยากเข้ากล้องก็ให้เขาเข้าด้วยนะครับ เอ้ย หอนไหม เราต้องไปดูคันนั้นนะครับที่ยิงเพราะว่า มันหนืด ดินทราย ต้องให้คันท่อลั่นๆเนาะเข้าไปตรงนั้นนะ โอ้ยเดี๋ยวผมไปดูคัน ใกล้ๆก่อนเอามาดูกันต่อครับ ลืมบอกมาให้ออกเกียร์3ตักเร็วนะครับคันนี้ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะหก <laughs> ว่ากันตามตรง หกคือแก หกใส่ด้านข้างปูเป้ปูเป้เลยนะครับคันนี้นี่ คนถ่ายก็ร้อนแดดแล้ว ถ้ารถคันไหนไปทำงานสารคามนี่ต้องมี สติกเกอร์ท็อปแคปนะครับแล้วก็ อุ้ยสารคามดัมซิ่ง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่า แก ติดเฉพาะรถแรงนะ <laughs> โดยเฉพาะเสียงท่อดังๆแต่งมากๆนะ แกชอบไปติด มา เต็มแล้ว โอ้โชว์ครับโชว์ เป็นดาราในช่องแล้ว ไปส่งเขาหน่อย มา ดูคันนี้ต่อครับ ไม่หอนเลยแต่ละคันนี่ ขี่แห้งบ่ได้เดี๋ยวรถห่าง <laughs> ดีแล้ว อันนี้ท่อออกหลังครับ โอ้ยยางสิ่ง เอามาดูเดิมๆออกกันบ้างครับ ร้อนมากๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยออแดดออแดดแล้ว ลมเข้ากล้องนะครับนี่ มาดู ไอ้หนุ่มญี่ปุ่นครับ เปิดหน้าดินต่อครับ ดินก็ไม่ได้ถือว่าแข็งเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็แข็งอยู่ เป็นดินทรายนะครับ พามาดูการทำงาน ของแต่ละคัน เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วครับร้อนครับ อยากกินน้ำปั่นแล้ว กลับไปนี้ต้องจัดน้ำปั่นสักหน่อยครับ ปล่อยให้ทีมงานเขาทำงานไปเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ